สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำหรือว่าผิวแก่ก่อนวัย วันนี้แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมามาร์กและนวดยกกระชับผิวเพื่อให้ผิวเราเนียนเด้งและกระจ่างใสขึ้นค่ะสำหรับใครที่มีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาต้องไม่พลาดคลิปนี้เช่นกันเลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้สามารถทำเองได้ที่บ้านแบบง่าย ๆเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะ ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นน้ำนมนะคะ สามารถใช้เป็นนมจืดหรือนมเปรี้ยวก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำนมนะคะ เขาจะช่วยเรื่องเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิว และทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสกระชับรูขุมขนเราด้วยค่ะ นมนะคะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ สูตรนี้เราจะเติมนมอยู่ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำผึ้งลงไปนะคะสำหรับตัวน้ำผึ้งนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว ลดอาการผิวไหม้จากแสงแดด และเขามีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยทำให้ผิวเราเนียนนุ่ม และก็เนียนเด้งขึ้นด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะเติมน้ำผึ้งอยู่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นวิตามินอ e บำรุงผิวแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้แค่ 1 แคปซูลเท่านั้นค่ะสำหรับตัววิตามินอ e และก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน เช่นลดฝ้ากระหรือจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวได้ดีมากๆเลยค่ะ
สูตรนี้นะคะแม่นายจะสาธิตให้โดยการใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะสำหรับตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราจะใช้ประมาณสักครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้
ใครที่จะใช้เป็นวิตามินอ e บำรุงผิวนะคะ ก็สามารถใช้วิตามินอ e อยู่ 1 แคปซูลได้เลยค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะเติมน้ำมะนาวลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิว และจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำด้วยค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเป็นน้ำมะนาวนะคะ ก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้เป็นวิตามินซีสำหรับบำรุงผิวได้เลยนะคะ ใช้ปริมาณ 1 ช้อนชาเท่ากันเลยค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
สูตรนี้นะคะแนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นค่ะ เพราะว่าผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อนๆก็ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนค่ะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมนะคะ มาทาที่ผิวเราได้เลยค่ะใช้นิ้วมือเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่มีแปรงสำหรับทาผิวนะคะ ก็สามารถใช้เป็นแปรงสำหรับทาผิวได้เลยนะคะ ใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วมือนะคะ นวดวนเป็นก้นหอยนะคะ นวดวนเบาๆค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นแล้วก็สครับผิวเราด้วยนะคะ จะทำให้แบบเลือดลมเราไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นสำหรับใครที่มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา ก็จะค่อยตื้นและจางลงด้วยค่ะ เราใช้นิ้วมือนวดผิวแบบนี้ให้ทั่วใบหน้าประมาณสัก 2-3 นาทีค่ะ เรานวดให้ครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาร์กทิ้งไว้แบบนี้ 10 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ หลังจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แต่ทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี UV ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ